ตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงหอนาฬิกา Big Ben นะครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของประเทศอังกฤษ ตอนนี้ก็ประมาณ 11:30 แล้ว สวยไหม ตอนนี้ที่พี่กวางยืนอยู่ก็จะเป็นจุดชมวิวของนักท่องเที่ยวนะครับ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นแม่น้ำเทมส์ นะครับ นี่จุดชมวิวของนักท่องเที่ยวก็จะเป็นแบบทางเดินไกลๆสุดลูกหูลูกตา วันนี้ไม่ค่อยมีแดดนะคะ จะครึมๆแล้วก็แบบเป็นลมอะไรเงี้ย เมื่อกี้ที่เราเพิ่งผ่านมาก็จะเป็น London Eye นะครับ เดี๋ยวถ่ายดู เห็นว่าอันนี้คือด้านข้างของ London Eye ที่เมื่อกี้พาไปดูมา เฮ้จมูกพี่กวางแดงไหมวันนี้ <laughs> ตรงนี้เนี่ยพี่กวางก็เคยมาแบบ ตอนเด็กๆแล้วกับ ลุงของพี่กวางตอนนั้นพี่กวางอายุ10 ขวบ ตอนนี้ลุงของพี่ก็เสียไปแล้ว นะตอนนี้พี่ก็กลับมายืนที่นี่อีกครั้งหนึ่ง ลุงเคยเล่าว่าแม่น้ำเทมส์เนี่ย คือมันมีเหมือนแบบขบวนประกวดพวก มิสแบบพวกเหมือนนางสาวอังกฤษมิสยูนิเวิร์สหรืออะไรเงี้ยสักอย่างอ่ะหลายปีแบบ แล้วอ่ะคือเหมือนเรือมันจมแล้วก็ตกลงไปในน้ำ แล้วคือไม่ใช่ตายเพราะจมน้ำนะตายเพราะว่าอากาศมันหนาวมากน้ำมันเย็นมากๆน่ากลัวน่ากลัว จำฝังใจเลยพี่พังเรื่องที่ลุงเล่า สวยไหมสวยไหม ลมแรงมากเลย